สวัสดีจ้า หนูย่างมาเบิ่งน้ำทะเลมื้อนี้ตอนแลงๆ เย็นนิดนึง หนูคิดว่าเย็นนิดนึงสำหรับหนู เนี่ยจ้ะเบิ่ง เห็นอยู่บ่จ้ะ อันนั้นเป็นสะพานข้ามไปเยอรมัน เห็นอยู่บ่จ้ะมองหา ย่างจากบ้านมาฮอดอันเบิ่งน้ำทะเลประมาณห้านาทีก็ฮอดละ หนูมักมาย่างมาเบิ่งหม้องนี้เพราะมันใกล้บ้านก็เลยย่าง แล้วก็อันถ้าช่วงซัมเมอร์ก็มาเล่น เล่นน้ำแต่เล่นบ่หึงดอกหนาว แม่นว่าซัมเมอร์ก็อย่าเด้พอเราลงไปข้างล่างอะน้ำมันเย็นๆหนูบ่ค่อยมักปานใดแฟนหนูหั้นพานั้นมักเล่น แต่หนูอะก็เล่นเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันหนาวอยู่เข้าลงไปข้างล่างน้ำมันเย็น ซัมเมอร์อยู่นี่ก็ ยี่สิบกว่าแล้วแต่มื้อ ยี่สิบห้ายี่สิบ หกแล้วแต่มื้อ แต่มันก็ร้อนอยู่จ้ะแต่ก็ มันก็มีลมอยู่นิดๆมันบ่คือร้อนคือบ้านเราเด้ร้อนอยู่ ต่างประเทศเนาะอยู่เดนมาร์กค่ะมัน ร้อนแบบหนาวๆแดดหลังมื้อน่ะ แต่ก็ดีจ้ะถ้าซัมเมอร์ไผมีที่มีทางมี สวนมีหยังกะก็จะปลูกพริกปลูกมะเขือ มาไว้กินแต่หนูบ่มีหนูอยู่อพาร์ตเมนต์หนูก็ ปลูกบ่ได้แต่ก็มีหมู่เพิ่น เอามาให้กินแต่ต้นหอมผักชีเนาะเพิ่นปลูกหั้นนะเพิ่นมีพื้นที่หลังบ้านนะ เพิ่นก็เอามาให้หนูกินแต่หนูก็ กินนำเพิ่นนั่นแหละจ้ะ <laughs> คนมันย่างอยู่ หน่อยนึงเห็นอยู่บ่จ๊ะ เขาเจ้ามาย่างเล่น ตอนนี้ห้าโมงครึ่งละ ตอนนี้ก็ถ้าพระอาทิตย์ตกก็ประมาณหกโมงโอ้บ่แม่นบ่แม่นทุ่ม เกือบสองทุ่มพู้นแหละ ประมาณนั้นแหละจ้ะ พระอาทิตย์ตกค่ะถ้าซัมเมอร์อีหลีอันสี่ทุ่มพระอาทิตย์ยังตกตะเวนตกดิน แต่ว่าถ้าหน้าหนาวก็จะแม่นสามโมงครึ่งสี่โมงก็มืดแล้วเด้พี่น้องเอ้ยอยู่นี่หั่น จะแม่นบ่พอดี ยามมันยามมัน ซัมเมอร์ก็สี่ทุ่มที่ตะเวนตกดินมันบ่ชินอะนะลางเที่ยก็ แบบเรานอนมันก็แจ้ง แจ้ง ค่ำช้าแจ้งไว หน้าหน้าซัมเมอร์ถ้าหน้าหนาวหั้นค่ำไวแจ้งช้า ยามหนูไปเฮ็ดงานช่วงหั้นหนูไปเฮ็ดงานทำความสะอาดเนาะหนูเข้างานตีห้า โอ้ยมืดมืด หนูอั่นปั่นจักรยานไปเฮ็ดมีมื้อหนึ่งยังว่า อันคนพานั้นจูงหมาไปนะแล้วเพิ่นก็ใส่ชุดดำหมาเพิ่นก็โตดำดำซะ เบิ่งมันก็กระโดดเสื้อหนูเบิ่งหนูน่ะตกเจอหมดแล้วมาเก็บจักรยานล้ม มันมืดหั้นนะมันบ่เห็นหุ่งคันมันตีห้าเนาะตีสี่กว่าออกจากบ้านเข้างานตีห้า โอ้ เบิ่งมื้อหั้นยังว่าตกเจอ ยังว่าเกือบรถล้ม หากมีหลังมือเด้อพี่น้อง หนูปั่นจักรยานมาอยู่ดีๆ มันบ่เห็นหุ่งตามันบ่ดีมันมืดเนาะ ยังว่าอันปีนขอบขอบถนนอะนะ ยังว่าอันล้มยังว่าเบิ่งล้มหมดโตคนนี่แหล้ว หนูก็หันซ้ายหันขวาย้านคนเห็นแต่มันก็บ่มีคนหลายเนาะตีสี่กว่าหนึ่งแต่มีมันก็มีคนเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันบ่แม่นช่วงคนมีอะนะเบิ่งหนูยังว่าอายฟ้าวลุกเด้ยังว่าย้านคนเห็น <laughs> นั่นแหละจ้ะ ประสบการณ์มาอยู่นี่ ความเป็นอยู่บ่คือบ้านเราเด้ ถ้าเราเฮ็ดงานโรงงานก็ตื่นแปดโมงเนาะแต่ก่อนหนูก็เฮ็ดงานโรงงาน แต่อยู่นี่หั้นงานมันต้องเข้าแต่เช้าหั้นนะจ๊ะงานเฮ็ดงานโรงเรียน งานทำความสะอาดต้องเข้าแต่ตีห้าเพราะว่าเด็กต้องเฮ็ดเสร็จก่อนแปดโมงเพื่อเด็กน้อยเข้าห้องตอนแปดโมงเขาก็ยังได้เข้าหั้นนะให้เฮ็ดให้ทันอะนะจ๊ะแต่ก็ดีจ้ะเราก็ได้เงินส่งกลับบ้านเนาะก็ยังดี มีเงินมีทองให้พ่อให้แม่เพิ่นกินเพิ่นใช้ก็ยังดีจ้ะนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวหนูย่างสักพักหนูก็สิกลับบ้านละ เพราะว่าอันบ่อยากอยู่ค่ำอะนะ กลับบ้านไปเรียนหนังสือไปอ่านหนังสือ เรียนภาษาแดนนั่นแหละ แล้วก็นอนพักผ่อนเบิ่งหนังไปมุมมือ <laughs> นั่นแหละจ้าพี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังทักทายกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า